There are a lot of stories people tell about the Finch family. Most of them end strangely.
มนุษย์ที่เกิดมาทุกคนต่างก็จะ มีเรื่องราวในการดำเนินชีวิตของพวกเขาที่แตกต่างกันออกไป
Some of them don't even seem possible.
โดย ปลายทางของชีวิตมันก็คงจะหลีกเลี่ยงความตายไปไม่ได้
And they can't all be true, obviously.
เหมือนอย่างเรื่องราวของ สมาชิกครอบครัวตระกูลฟินช์
But the Finch family stories I believe
What Remains of Edith Finch กับเกมที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าของสมาชิกครอบครัวตระกูลฟินช์เปรียบ
are the ones that seem real to me. Those are always the ones where somebody attacks at the end.
เสมือนการหยิบหนังสือสักเล่มขึ้นมาอ่าน มันเต็มไปด้วยอารมณ์ของความเศร้า
I'm not sure if the story I'm about to tell you is true or not.
ความน่ากลัวความ คาดหวัง และความตาย หลาก หลายอารมณ์ได้
But I know it's something nobody's heard before.
ถูกถักทอร้อยเรียงเกี่ยวพัน จนกลายเป็นเรื่องราวทั้งหมดของ
This one
เกมนี้ขึ้นมา
is mine.
เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ เราก็ต้องไปรับชมรับฟังกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เรื่องราวจะถูกเล่าผ่านตัวละครอย่าง Edith Finch สมาชิกคนล่าสุดที่หลงเหลืออยู่ของครอบครัวตระกูลฟินช์แต่ทว่าทั้งหมดที่เราได้เห็นในเกมมันคือเรื่องเล่าที่ได้ซ้อนเรื่องเล่าอีกทีหนึ่ง เพราะตัวผู้เล่นจะเปรียบเสมือนกับคนที่ได้นั่งอ่านไดอารี่ของ Edith Finch ที่เธอได้เดินทางกลับไปที่บ้านของเธอ และค้นพบเรื่องราวของสมาชิกครอบครัวของเธอแต่ละคน อีดิธได้เดินทางผ่านป่าจนมาถึงหน้าบ้านของครอบครัวฟินช์ซึ่งสภาพของบ้านมันดูเหมือนจะมีการต่อเติมขึ้นมาเยอะพอสมควร ด้วยสาเหตุที่ว่าอีดีคุณย่าของอีดิธเธอไม่ต้องการให้มีการใช้ห้องนอนซ้ำ เมื่อสมาชิกคนใดของบ้านเสียชีวิตไป เธอเลือกที่จะเก็บห้องนั้นให้มันคงสภาพเดิมเอาไว้ สิ่งของต่างๆยังคงอยู่เหมือนเดิม เปรียบเสมือนการเก็บความทรงจำของสมาชิกในครอบครัว จนในปัจจุบันมันก็ได้กลายเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงชีวิตของสมาชิกครอบครัวฟินไปแล้ว ในทุกห้องมันจะมีไดอารี่หรือเรื่องราววาระสุดท้ายที่แต่ละคนได้เขียนทิ้งเอาไว้ ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ต้นตระกูลของครอบครัวฟินอย่างโอดินฟินในเวลานั้นโอดินเชื่อว่าครอบครัวฟินมีคำสาปบางอย่างที่ติดอยู่กับตระกูลภรรยาของเขาอินเกบอกฟินและลูกชายของเขาโจฮานฟินได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขาอาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์หลงเหลือเพียงลูกสาวของเขาอีดี้ฟินเวลาได้ผ่านเลยไปจนอีดี้ได้โตขึ้นและได้พบรักกับชายคนหนึ่งที่ในเวลาต่อมาเขาจะกลายมาเป็นสมาชิกครอบครัวฟินส์นั่นก็คือสเวนฟินส์ในช่วงเวลานั้นโอดินได้เริ่มคิดว่าหากเขาหนีไปอยู่อาศัยที่อื่นทุกอย่างมันก็อาจจะดีขึ้นเขาจึงได้นำบ้านทั้งหลังออกเดินทางสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ทว่าในการเดินทางนั้นคลื่นทะเลที่สูงถึงสี่สิบฟุตมันก็ทำให้ตัวบ้านดั้งเดิมของครอบครัวฟินส์และตัวของเขาเองจมลงสู่ก้นทะเลหลงเหลือไว้เพียงอีดี้และสเวนและลูกสาวของพวกเขามอลลี่ฟินส์หลังจากนั้นสเวนก็เริ่มสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาเจ็ดปีได้ผ่านไป ทั้งคู่ก็ให้กำเนิดลูกสาวอีกคนอย่างบาบาร่าฟินส์แต่เรื่องที่น่าเศร้ามันก็ได้เกิดขึ้นในอีกสามปีต่อมาเมื่อมอลลี่ลูกสาวคนแรกเธอได้ถูกแม่ทำโทษไม่ให้รับประทานมื้อเย็นคาดว่าเธอน่าจะดื้อหรือว่าทำอะไรผิดมาจนถูกทำโทษแต่มอลลี่นั้นรู้สึกหิวมากจนต้องหยิบผลเบอร์รี่ฮอลลี่มากินแต่นั่นมันก็ยังไม่เพียงพอเธอได้กินอาหารของสัตว์เลี้ยงและสุดท้ายก็คือยาสีฟันสิ่งที่ทำให้มอลลี่เสียชีวิตมันก็น่าจะเป็นเบอร์รี่ฮอลลี่และอาจจะรวมถึงยาสีฟันที่เธอกินเข้าไปด้วยโดยสิ่งที่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นมันก็คือจินตนาการของมอลลี่จากสิ่งต่างๆรอบตัวของเธอที่เราจะสังเกตได้ภายในห้องไม่ว่าจะเป็นหน้ากากสัตว์หรือภาพวาดสัตว์ต่างๆสองปีต่อมาสเวนและอีดีก็ได้ให้กำเนิดลูกฝาแฝดออกมาแซมและคาวินฟินส์ในเวลาเพียงไม่ถึงสองปีเท่านั้นก็ได้มีลูกชายเพิ่มมาอีกคนเขามีชื่อว่าวอลเตอร์ฟินส์สมาชิกครอบครัวฟินส์เริ่มใหญ่มากขึ้นแต่ทว่าเรื่องของคำสาปประจำตระกูลดูเหมือนว่ามันก็จะยังอยู่คำสาปที่ว่านั้นมันดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนในครอบครัวนี้มักจะเสียชีวิตด้วยเหตุสุดวิสัยอยู่เสมอ และรายต่อมาก็คือบาบาร่าที่เรื่องราวของเธอได้ถูกเล่าผ่านหนังสือการ์ตูนที่ได้ตีพิมพ์ออกมาหนึ่งปีหลังจากที่เธอเสียชีวิตซึ่งในความเป็นจริงแล้วเธอได้ถูกฆาตกรต่อเนื่องลงมือฆ่าบางส่วนของเรื่องราวในการ์ตูนนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเช่นกุญแจของห้องใต้ดินที่ถูกซ่อนอยู่ระเบียงที่หักหลังจากที่ฆาตกรตกลงไปด้านล่างไม้สำหรับการค้ำยันก็ยังอยู่ในบ้านซึ่งมันเป็นของริกหรือว่าแฟนหนุ่มของบาบาร่าในตอนนั้นหลังจากที่สูญเสียบาบาร่าไปหนึ่งปีหลังจากนั้นเหตุการณ์ต่อมาจะเป็นเรื่องราวของแซมและคาวินสองฝาแฝดที่มีความชอบที่ต่างกันคาวินนั้นชื่นชอบและสนใจในเรื่องของอวกาศส่วนแซมนั้นจะสนใจในเรื่องของการเป็นทหารสำหรับคาวินเขาเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นและมักจะทำอะไรแบบที่ไม่คิดมันทำให้เขามักจะได้รับบาดเจ็บจากการกระทำที่ไม่ค่อยระมัดระวังของตัวเขาเองในวันหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บที่ขาจนต้องใส่เฝือกเอาไว้แต่เขาก็ยังคงไปนั่งเล่นที่ชิงช้าหลังบ้านในตอนนั้นเขามีความคิดเพียงแค่ว่าอยากที่จะโบยบินทำให้เขาได้แกว่งชิงช้าแรงมากและมันก็แรงมากขึ้นเรื่อยๆจนเขาได้กระเด็นออกไปและเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานสเวนผู้เป็นพ่อก็ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถัดมาที่วอลเตอร์ซึ่งตัวเขาในวัยเด็กก็ได้อยู่ในคืนที่บาบาร่าเสียชีวิตด้วยซึ่งในคืนนั้นด้วยความที่เขาเป็นเพียงแค่เด็กเขาจึงทำได้เพียงซ่อนตัวด้วยความหวาดกลัวประกอบกับทุกคนในตระกูลต่างรับรู้ดีถึงคำสาปของครอบครัวฟินส์แม้ว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้แต่ด้วยสาเหตุการเสียชีวิตของบาบาร่ามันได้ทำให้วอลเตอร์รู้สึกหวาดกลัวคำสาปของครอบครัวมากจนในวันหนึ่งเขาได้หนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์ที่ชั้นใต้ดินของบ้าน แล้วหลังจากนั้นทุกคนในบ้านก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยและหลายๆคนก็คิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วจนเขาถูกหลงลืมไปในที่สุดแต่สำหรับแซมในตอนนั้นที่ยังคงมีชีวิตอยู่และเขาก็ได้มีอายุที่มากขึ้นซึ่งในช่วงเวลาก่อนหน้านี้แซมได้แต่งงานกับหญิงสาวที่ชื่อเคและให้กำเนิดลูกออกมาสามคนดอน กัส และเกกอรีฟินส์ในขณะที่เกกอรีกำลังเล่นอยู่ในอ่างน้ำด้วยความที่เกกอรีเป็นเด็กที่มีจินตนาการสูงในวันนั้นเขาเล่นอยู่กับของเล่นของเขาโดยที่แม่อย่างเคก็ดูจะไม่สนใจลูกและมัวแต่คุยโทรศัพท์จนสุดท้ายแล้วเกกอรีด้วยวัยที่ยังไม่ถึงหนึ่งขวบก็ได้เสียชีวิตจากการจมน้ำในอ่างหลังการเสียชีวิตของเกกอรีแซมก็ได้หย่ากับเคภรรยาคนแรกของเขาและไม่นานหลังจากนั้นเขาได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานใหม่กับภรรยาอีกคนโดยที่เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับลูกๆของเขาซึ่งสำหรับกัสเขาดูจะไม่ยอมรับเรื่องนี้ภายในงานแต่งงานของแซมกัสนั้นเอาแต่นั่งเล่นอยู่ด้านนอกโดยที่เขาไม่สนใจเลยว่าพายุฝนนั้นกำลังใกล้เข้ามาและนั่นมันทำให้กัสในวัยเพียงสิบสามปีก็ได้เสียชีวิตไปในวันนั้นเมื่อแซมอายุได้สามสิบสามปีเขาก็เหลือลูกเพียงคนเดียวของเขาอย่างดอนเขาได้พาลูกสาวออกไปล่าสัตว์และตั้งใจจะสอนวิธีการล่าสัตว์ให้กับลูกเขาไม่คิดว่าคำสาปของครอบครัวจะเป็นเรื่องจริงเขาได้บังคับให้ดอนหัดยิงปืนเพื่อล่ากวางตัวหนึ่งซึ่งเธอก็ไม่เต็มใจที่จะทำมันและเมื่อยิงกวางตัวนั้นได้แซมก็ดูจะดีใจมากเขาได้ตั้งกล้องเอาไว้ก่อนที่จะวิ่งเข้าไปถ่ายภาพคู่กับกวางที่ลูกสาวนั้นยิงได้แต่ทว่ากวางตัวนั้นมันยังมีชีวิตอยู่และมันก็ได้ดิ้นจนทำให้แซมตกจากหน้าผาเสียชีวิต ดอนเติบโตขึ้นมาโดยการเลี้ยงดูของคุณย่าอีดีจนกระทั่งเธอแต่งงานกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าซันเจและให้กำเนิดลูกออกมาสามคนมิลตันเลวิสและอีดิธฟรินส์เมื่ออีดิธอายุได้หกขวบมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่วอลเตอร์เสียชีวิตหลังจากที่เขาซ่อนตัวอยู่ด้วยความกลัวมาหลายปีจนกระทั่งวันหนึ่งเขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับความกลัวของเขาเขาได้พังกำแพงบังเกอร์ออกไปและในวินาทีสุดท้ายของเขาเขาได้เห็นแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในอุโมงค์ของรถไฟก่อนที่แสงของรถไฟมันจะสว่างมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีกสักพักเลวิสพี่ชายคนโตสุดที่ใช้ชีวิตตามปกติซึ่งความปกติที่ว่านั้นมันก็คงเป็นชีวิตที่น่าเบื่อสำหรับเขาภายในห้องมันได้แสดงให้เห็นว่าเขาอาจจะมีการใช้สมุนไพรหรือสิ่งของมึนเมาอยู่บ้างเลวิสทำงานในโรงงานเกี่ยวกับอาหารเขามีหน้าที่ตัดหัวปลาและส่งต่อลำตัวของปลาเข้าสู่สายพานเพื่อกระบวนการอื่นๆต่อไป เลวิสไม่ได้เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแต่มันกลับเป็นจิตแพทย์ผู้ที่ดูแลเขาได้เขียนจดหมายเล่าถึงอาการของเขาเอาไว้เลวิสดูจะจมอยู่กับจินตนาการในอีกโลกหนึ่งของเขาภาพภายในหัวของเขามันได้เริ่มกลืนกินภาพในโลกชีวิตจริงของเขาไปด้วยจนสุดท้ายมันก็ดูเหมือนจะไม่เหลือภาพของโลกความเป็นจริงอยู่ในสายตาของเขาอีกเลยภาพในจินตนาการเขาคิดว่าตัวเองนั้นได้รับการยอมรับและเป็นที่รักของทุกคนเขานึกถึงการได้รับมงกุฎจากราชินีของอาณาจักรแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงคือเขาได้ใช้ที่ตัดหัวปลาเพื่อจบชีวิตตัวเองไปอย่างน่าเศร้าคนต่อมาก็คือมิลตันที่น่าจะนับว่าเป็นพี่ชายของอีดิธเขาหลงใหลในการวาดภาพเป็นอย่างมากจนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆเขาก็ได้หายตัวไปจากบ้านและไม่มีใครเคยพบเจอเขาอีกเลยใบประกาศตามหาตัวมิลตันยังคงกระจัดกระจายอยู่เต็มบ้านแม้ว่าจะยังไม่เจอตัวของมิลตันแต่สุดท้ายแม่ของอีดิธก็ได้สร้างป้ายหลุมศพให้กับเขาโดยไม่มีการใส่วันที่เสียชีวิตเอาไว้ซึ่งอีดิธที่ได้ค้นภายในห้องของมิลตันเธอก็ได้เจอเพียงสมุดวาดรูปที่เป็นการอธิบายว่ามิลตันได้ใช้พู่กันวิเศษวาดประตูที่สามารถเปิดได้ขึ้นมาและมันก็ได้พาเขาไปยังอีกโลกหนึ่งซึ่งเรื่องราวตรงนี้เหมือนว่ามันจะได้กลายมาเป็นเกมต่อไปของผู้พัฒนาเกมนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Unfinished Swan ซึ่งดูเหมือนว่าตัวละครในเกมนั้นจะมีชื่อว่ามอนโรและเขาก็อาจจะเกี่ยวข้องกับมิลตันและหลังจากที่มิลตันได้หายไปมันก็จะเหลือเพียงแค่คุณย่าอีดีแม่ของอีดิธหรือว่าดอนและตัวอีดิธเองโดยที่แม่และคุณย่ามักจะทะเลาะกันในเรื่องประวัติของครอบครัวอย่างที่เราได้รู้กันว่าคุณย่าอีดีอยากเก็บความทรงจำและเรื่องราวของสมาชิกครอบครัวฟินทั้งหมดเอาไว้แต่สำหรับแม่ของอีดิธเธอต้องการทิ้งอดีตไว้ข้างหลังและไม่อยากให้ลูกๆของเธอต้องรับรู้เรื่องในอดีตหรือว่าเรื่องของคำสาปประจำตระกูลการทะเลาะกันได้นำไปสู่การที่แม่ของอีดิธปิดผนึกทุกห้องในบ้านก่อนที่จะตัดสินใจย้ายออกไปอยู่ที่อื่นจนเมื่อเวลาผ่านไปแม่ของอีดิธได้เสียชีวิตลงด้วยอาการป่วยและมันก็เป็นช่วงเวลาที่อีดิธได้รับกุญแจของบ้านมาซึ่งในตอนนั้นเธอกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยเธอได้ตัดสินใจมาค้นหาเรื่องราวที่มันถูกทิ้งเอาไว้จนได้เข้าใจว่าในอดีตมันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างสุดท้ายแล้วอีดิธก็ได้เสียชีวิตไปในระหว่างการคลอดลูกชายของเธอออกมาคริสโตเฟอร์ฟินส์ก็คือคนที่ได้อ่านไดอารี่ทั้งหมดของแม่เขาได้ปิดไดอารี่ลงและวางดอกไม้ไว้หน้าหลุมศพของอีดิธฟิน ทั้งหมดที่เราได้เห็นและรับรู้เรื่องราวของสมาชิกแต่ละคนไปนั้นมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นความจริงและส่วนที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาซึ่งการที่เราได้เห็นเป็นมุมมองของพวกเขาก่อนที่จะเสียชีวิตมันทำให้เราเข้าใจว่าพวกเขาจินตนาการวินาทีสุดท้ายของชีวิตออกมาเป็นอย่างไร นอกเหนือจากเรื่องของคำสาปประจำตระกูล จุดสังเกตหนึ่งที่ดูจะสอดคล้องกับเรื่องของจินตนาการ มันก็คืออาชีพ หรือก็คือสิ่งที่คนในครอบครัวนี้ชอบทำ ซึ่งนั่นก็คือศิลปะ โดยที่ศิลปะมันก็มีรากฐานมาจากจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นอีดี้ที่ดูเหมือนจะชอบงานเขียน และการวาดภาพ มอลลี่ที่ชอบเขียนและวาดภาพ บอกเล่าสิ่งที่เธอจินตนาการออกมา บาบาร่าที่เป็นนักแสดง แซมผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพ มิลตันที่ดูเหมือนจะเป็นจิตรกร หากว่าเขาไม่ได้หายตัวไปเสียก่อน และนอกเหนือจากเรื่องของจินตนาการ มันก็ยังมีนิสัยแบบอื่นๆที่ได้ถูกสะท้อนออกมาผ่านตัวละครที่เหลือ เช่นความดื้อรั้น อย่างในกรณีของคาวิน ที่อยากจะโบยบิน โดยไม่สนใจแซมหรือแม่ที่เรียกเขา ดอนแม่ของอีดิทที่ไม่ยอมฟังความเห็น หรือมุมมองของคุณย่าอีดี ส่วนของวอลเตอร์และเลวิสที่ดูเหมือนว่าเรื่องราวของพวกเขา มันจะเกิดจากความกลัว ไม่ว่าจะเป็นการกลัวเรื่องคำสาปหรือว่าความกลัวโลกความเป็นจริง นิสัยของตัวละครทั้งหมดนี้ มันดูเหมือนจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่ง ในปลายทางชีวิตของพวกเขา แต่นิสัยเหล่านั้นมันได้ถูกกระตุ้นด้วยเรื่องของคำสาปประจำตระกูล Finch และมันก็จะนำมาสู่คำถามสำคัญของเกมเกมนี้ คำสาปประจำครอบครัวตระกูล Finch มีอยู่จริงหรือไม่ โดยคำตอบของคำถามนี้ มันก็คือทั้งจริงและไม่จริง คำสาปของครอบครัวนั้นมีอยู่จริง เพียงแต่คำสาปที่คนในครอบครัวได้เจอ คนทั่วไปอาจจะเรียกมันว่าจุดจบของชีวิต หรือว่าความตาย และหากจะตอบว่าไม่จริง มันก็สามารถตอบได้เช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเพียงการใช้ชีวิต การมองโลกของแต่ละตัวละคร และความตายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ในทุกการเสียชีวิตของคนในครอบครัวนี้ มันเป็นเพียงการเสียชีวิตธรรมดา ที่มีสาเหตุและสามารถอธิบายได้ ซึ่งปริศนาของเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันจะได้ถูกเฉลยออกมา ตอนที่อีดิทได้กุญแจบ้านมาจากแม่ของเธอ โดยที่แม่ของเธอเคยต่อต้านความคิดที่ว่าไม่อยากที่จะจำอดีตของครอบครัว และไม่อยากให้ลูกได้รับรู้ถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่เมื่อความตายได้เข้าใกล้ตัวเธอมากขึ้น ในวินาทีนั้น เธอได้เข้าใจแล้วว่าคำสาปหรือว่าความตายมันคืออะไร และมันก็คงจะดีกว่า หากว่าลูกของเธอได้รับรู้ และจดจำเรื่องเล่าของพวกเขาเอาไว้ เธอจึงได้มอบกุญแจของบ้านให้กับอีดิทและเมื่อคำสาปหรือความตายได้มาถึงตัวอีดิทมันก็ถึงเวลาแล้ว ที่เธอจะได้ส่งมอบความทรงจำของเธอให้กับลูกชายคริสโตเฟอร์ และนั่นมันก็คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของ Edith Finch ที่ได้ถูกส่งต่อมาอีกทีสู่ผู้เล่น หรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูวิดีโอนี้กันอยู่นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม What Remains of Edith Finch ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ